ครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับผม เงียบไม่ได้ยินเสียง หักไม้เลย แต่ตรงนี้เป็นป่า ป่าทึบครับ ฟากป่าปาล์มฟากคลองไปอะ นั่งฟังรอสังเกตการณ์ฟังเสียง ว่าจะได้ยินเสียงหักไม้หรือเปล่า โอเคครับผม